วันนี้เราจะมาสอนวิธีการพับกระดาษหมุนไม่มีวันหมด เดี๋ยวดูกันว่าพับยังไงกัน อย่างแรกเราพับครึ่งกันเลยนะครับ ใช้เป็นกระดาษ A4 นะครับ วันนี้แม่อัพคลิปยาว วันนี้แม่อัพคลิปสั้นนะ ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ อยากมาทำคลิปนี้ นู่นน้องอยากทำคลิป อีกสักพักน้องก็จะมาอัดคลิปผมนะกันนะครับ คันหน้าอกจัง แบบนี้นะครับ แบบนี้ ตามนะครับ วันนี้เราจะมาพับกระดาษหมุนไม่มีวันหมดแบบนี้ มา Do you have กระดาษนี่ไง แบบนี้นะครับ นี่ต้องหมุนแบบนี้ไปเรื่อยๆ กระดาษนี้อาจจะคุ้นๆหน่อยเพราะว่า
อะไรอ่ะ เอา
โอเค
ใส่เลยแล้วไปเอามาให้
เมื่อกี้ผมขอแอปเปิลให้นะครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าเสียงอะไร โอ้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเละและ เกลียดจริงๆเลย จากนั้นเราก็มาตัดตรงขอบๆตรงนี้นะครับ ใครเข้าใจอย่าลืม ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอก โอ้น้ำมัน ต้องเป็นแบบไม่ดีแน่นอนเลย เราก็ได้แบบนี้แล้วครับ A4 ตัดด้านล่างขึ้นไปนี่ ตัดตรงนี้นะครับนี่ ก็จะได้ประมาณนี้แหละกางออกมา จากนั้นเราก็พับครึ่งอีกทีนะครับ พับครึ่งให้หมดเลย ตรงไหนมีพับครึ่งให้พับครึ่งหมด อธิบายเข้าใจไหมครับโอ้โห พูดแบบนี้ไม่เข้าใจแน่นอน ถ้าไปดู ใครที่ดูคลิปนี้ทุกคนยังไม่รู้นะคะว่า ผมเป็นเพื่อนกับมังกรทองแม่ น่ะ มังกรทองอยู่โรงเรียนอนุบาลทีลานะครับ อยู่5/2ผมก็อยู่5แต่ผมอยู่5กิฟเต็ด เห็นมังกรทองทีไรชอบ ทักทายกันทุกทีเลยนะครับ กลับบ้านเนี่ย เคยไปถามมังกรทองครั้งหนึ่งแล้วบอกว่าทำไม มีแต่คนคอมเมนต์ด่าดิ ได้คำตอบนะครับ แต่ไม่บอกนะจ๊ะ ให้ทุกคนย้ายมาโรงเรียนอนุบาลทีลาก่อนนะจ๊ะ อยู่บุรีรัมย์ แน่หรอก บุรีรัมย์มีพี่ชีวะด้วย บุรีรัมย์มียูทูบเบอร์เยอะ ก็เปล่าอ่ะ เราก็จะได้ประมาณ เรารีบไม่ต้องพับอีกชั้นหนึ่ง เยอะจังวะ ตอนนี้คิดปลาไป3 นาทีเลยโอ้ตายแล้ว พับพึ่งหลายๆนะครับ จะทะลุออกมาทำไมฮะ จะทะลุออกมาทำไม อย่าสัง สาเหตุที่ไม่อยากพับอันเนี้ย ดูก่อน ดูก่อนแล้วกันนะ ถึงเวลาพลิกแล้ว เราก็พับตามเส้นนี้เลยนะครับ นี่ ฮะ มันแปลกๆนั่นน่ะ นี่ เดี๋ยว ขอจะถือ
เนี่ยพีชแอปเปิ้ลของเขา
ครับ ไม่กินครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้พับครึ่งแบบนี้แล้ว ม้วน ม้วน เซฟรูปร่างก่อน มันตรงกลางเลย โอเค พลิกไปด้านหลัง ขี่แบบนี้นะครับ โอเค นึกว่าผิด อันเทสี มีพัสสี กำลังถึงแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็ได้แบบนี้นะครับ ให้เราติดตารางแบบนี้ จากนั้นเราให้เราทำการพลิกไปด้านแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ นี่ เมื่อได้สามเหลี่ยมแล้ว เราเอาด้านปลายตรงนี้สอดเข้าไปตรงรูนี้นะครับ สอดเข้าไป แบบนี้ นี่ ใครไม่เข้าใจนี่แปลกๆนะเนี่ยครับ จริงๆ จริงๆเลย ยัดเข้าไปครับ ใครไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูอีกเมื่อกี้นะครับ พูดนึกว่าเซียนเนาะ เราก็จะได้สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ให้เราพับตามรอยแบบนี้นะครับ มีตรงไหนพับให้หมด แต่อย่าไปพับมั่วนะ ดูตามผม มันพับกันอย่างนี้นะครับ นี่ ให้พับมุมขอบก่อน นี่ ให้เป็นอย่างนี้ นี่ ให้มันเหมือนเป็นรูปดาว ดาวบ้า มันไม่ใช่ดาว น่าจะเรียกอะไรดี เรียกว่าให้พับตามนี้แล้วกันครับ พาเบตู เรียนพิเศษเยอะจัง ฉันเกลียดมังกรทองมากเลยนะ ถ้ามังกรทองดูคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ วันนี้มังกรทอง บ่มีใครดูคลิปนี้หรอก โอเค เอาแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ได้เอง หลายๆคนอาจจะคอมเมนต์แปลกๆนั่นน่ะ ดูแต่ละคอมเมนต์นะครับ นี่ เราก็จะได้รูป6ฮะ กี่เหลี่ยมวะ 1 2 3 4 5 6 โอเค 6 เหลี่ยม แบบนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้าย หันไปทางด้านนี้ เราจะเห็นว่าเราจะเจอกากบาทตรงนี้ ให้เราพับกากบาทนี้เข้าไปแบบนี้นะครับ อย่าให้ตรงแบบนี้เลย ใครทำได้นี่ถือว่าเก่งมากเลยนะครับเนี่ย ไม่เก่งหรอก มันผมพับมากว่า 50 อันแล้ว ใครพับได้นี่ก็ให้ เอาอะไรดีล่ะ ไม่ต้องให้หรอก ไม่มีอะไรจะให้ นอกจากติดตามช่องหนูพี่ชแนลด้วยนะครับ นี่ ตอนนี้เราก็ได้ชั้นแรกแล้ว ดึงเข้ามา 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 นี่เราก็ได้แล้วนะครับ ชั้นแรก ยังเหลือชั้นสุดท้าย ชั้นสุดท้ายนี่ ง่ายมากเลยนะครับ ถ่ายคลิปนี้เสร็จไปดื่มนมก่อนดีกว่า หลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าผมตัดผมทรงอะไร ไม่งงหรอก ก็แค่ตัดผมทรงนี้มา3 ปีเอง มังกรทองยังถามเลย ตัดผมทรงอะไร ทรงมุลเล็ตนะครับ นี่ ตอนนี้เราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเรียกอะไรดี กระดาษที่หมุนไม่มีวันหมดนะครับ เอ้ย ไม่มีวันหมดสิ้น เฮ้อ กว่าจะถูกไอ้นาเน่า คำติดติดปาก แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ นี่นะครับ สนใจอยากให้ผมพับอะไร อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ
ไอ้ตูดแตก